ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ อาจารย์แหลมมีแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง FC ทุกท่านครับเนื่องจาก ฝันพี่น้องฝันเกี่ยวกับ ผู้ดัง พอดี เรื่องเล่ามันสิเป็นจังไดฝากตอนพี่น้อง FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหลมพารวยครับมาสินำพาทุกท่านมาฟังความฝันจากอาจารย์แหลมเป็นว่าสิเป็นจังไดพี่น้องถือใจพี่น้องบ่เนาะ ติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ
สาม สวัสดีคร
สวัสดีครับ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 
ับอาจารย์แหล่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
โดนๆมาฝากกันทีนึง
ครับผม
ได้ข่าวว่าอาจารย์แหละ ถือเลขสู้งวดค่ะ
แม่นอยู่ครับพอดี้
โอ ย คือบ่เว้าให้ FC ฟังแหน่มื้อนี้ได้มาขอแนวทางอาจารย์แหล่ฝาก FC เนาะค่ะ
อยากบอก FC อยู่เลยแต่ว่าหากมันเป็นจังไดดอกเพื่อมันความมั่นใจของบ่มีนะ
อ
ครับผมื
ม
ความมั่นใจของบ่มีอยากบอกอยู่เด้
เออ
FC ก็จะบอกแต่ว่าความมั่นใจของหักบ่มี มันหัก
อืม
มันยังออกมาบ่ดูเสียดายน่าจะบอก FC จังซี่นะ
แม่น
ครับผม
คันบอกก็ย้านบ่ถูกจังซี่บ่ค่ะ
แม่น คันบอกก็ย้านบ่ถูก
ถือมาทุกงวดได้บ่อาจารย์
ถูกทุกงวดครับ
ครับ
แม่บ้านนี่ถูกทุกงวดเลย
โอ้
ตัวผมบางเทื่อก็ตื่นเช้ามาก็มาบอกแล้วก็แม่บ้านก็ไปหาจับซื้อจับนั่นของเขาเองแต่ว่าก็ถูกทุกงวด
ครับเป็น โอ้อาจารย์เนี่ยเป็นคนบอกแม่บ้านเอง
แม่นครับแม่น
โอ้ครับ
ตื่นเช้ามาก็บอกเขาแล้วก็เขาก็ไป ขีดไปเขียนของเขานั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาก็บ่ทันพลาดจักจะเป็นปีมาแล้วเดะ
เป็นปีแล้วบ่ครับ
แม่นครับเป็นปีมาแล้ว งวดละ งวดแสนกว่าอย่างบ่ได้ก็40,000 50,000อยู่จั่งซี้นะ
ป๊า
โอ้
ด
ค่ะนี่ก็
ได้ยินข่าวว่าจะถึงมานี่เป็นล้านแล้ว
ร่วมกันเป็นล้านเหรอครับถ้าร่วมกันนะ
ป๊าดครับ
แต่อยู่นี่ก็ล้านหนึงแล้วนี่
ครับผม โอ้ ได้ยินเกียรติศักดิ์แล้วแต่ว่าบ่กล้ามาขอทำคลิปจักเทื่อ ครับ
FC ทั้งสองคือกันผมก็บ่กล้าบอกเด้
ครับ
ผมบ่กล้าบอกลางเทื่อผมคิดว่าเอ๊ะบอกไปแล้วมันสิถูกเพิ่นบ่น้อ
บัดนี้มาเห็นห้องอาจารย์นะครับแล้วห้องพระอาจารย์นะครับเดี๋ยวปาดโอ้ครับแต่ย้อนบ่พลาดจักงวดเนาะครับเนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวครับ
ครับโอ้ครับผมนะครับ FC
คู่บ้าน บ้านคู่ห้องคู่หอนี่แหละ
เป็นเลขความฝันบ่ค่ะ
เลขความฝันครับ ส่วนหลายสิเป็นเรื่องความฝัน
ส่วนหลายสิเลขความฝัน
แม่นแม่นครับแม่น
บาดนี้งวดนี้ฝันได้ยังค่ะอาจารย์
งวดนี้ฝันไป ฝันเลยเด้ ความฝันนี่ บ่ยาวปานใดเด้อพี่น้อง บ่ยาวปานใดแต่ว่ามันได้ใจความ
โอ
ค่ะ
คือ ผมเนี่ยฝันว่า นั่งรถคอกแต่บ่แม่นรถคอกคันของเจ้าสองคันนี้ของเจ้าของที่ว่าเคยไปทำมาหากินมาสองคันนี้นะ
ครับผม
ไปนำกัน10กว่าคนเจ้าของนั่นนั่งหัวเก๋งรถเลยนั่งเทะเลอเทะเลอไปทั้งหัวเก๋งมันน่ะแต่ว่าเขาเจ้าสิไป เอาว่า กลับขึ้นย้อนหลังไปแล้วกัน ผมเคย ไปอยู่ที่อ้อมก่ออ้อมฤดี
อืมบ้านอ้อมกว่าบ่ครับ
อ้อมฤดีครับ
อ้อมดี
เป็นอุทยานแม่นบ่
เป็นเกาะเป็นอุทยาน
โอ
อ๋อค่ะเคย
้
ว่าเราคนที่ลุกยามๆเลย
ไป
ครับผม
อาจารย์แหล่ไปหยังค่ะ
พาแม่บ้านไป เที่ยวแล้วก็เจ้าของเคยไปเฮ็ด YouTube
โอ
อ
อยู่หั่น้
ม
วันนี้ ไปพ้อปู่ดำ อยู่หั่นก็ได้เข้าไปกราบเพิ่นแต่กี้ก็บ่ได้อิหยังนำเพิ่นเด้
ครับผม
เข้าไปกราบไปอิหยังเพิ่นธรรมดาเนาะ ก็บ่คิดว่าสิมีจิตสัมผัสสัมพันธ์หยังนำเพิ่นน่ะนะ
ครับ
มามื้อหนึ่งฝัน ว่าเจ้าของนั่งรถคอกไปนี่แหละรถเก๋งรถคอกเจ้าของนั่งหัวเฉลือเฉลือว่าสิไปหาเพิ่น ความตั้งใจก็คือสิเอาดอกไม้เอาหยังนี่แหละไปไหว้เพิ่น เพราะว่ารอบก่อนแม่บ้านได้ไปเจ้าของก็บ่ได้ไปแต่ว่าเดี๋ยวก็บอก ก็เลยว่ารอบนี้เลยว่าสิพากันไปนะ บัดนี้ ไปแล้วมันเป็นงานเลยพี่น้อง เป็นงานคล้ายๆไหว้ครู
ครับผม
เป็นงานเขาเจ้าใส่ชุดขาวใส่หยังก็ชุดเส้นชุดเส้นชุดเส้นคืองานนี่อยู่ในอัน เขาเจ้าไหว้ครูไหว้ถ้ำกันนั่นนะ
อ๋ออันนี้ความฝันบ่ค่ะ
แม่นแม่นครับแม่น
โอ้ฝันเกี่ยวเลย
แม่นครับเกี่ยวเลย บัดนี้สิมีปู่ดำ นั่งพาดขาผ้าขาวม้าสีเลือดหมู บ่แม่นสีแดงเลยสีเลือดหมูนั่งถือไม้กันเฒ่าอยู่ นั่งอยู่อั่น คล้ายๆว่าเตียงตะกี้มันเป็นเตียงสมัยโบราณนะพี่น้องเอาไม้กาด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 เอานะ มันบ่ได้ไปเฮ็ดหรูเฮ็ดหราอิหยังตะกี้นะ
โอ้
บัดนี้ พากันไปถวายดอกไม้เพิ่นถวายหยังแล้วแล้ว เพิ่นเลยว่า สิพากันเมื่อได้ล่ะสูเพิ่นว่าสิเอาเมื่อแล้วปู่มันค่ำมันมืดแล้วเด้ว่าซั่นเอาเช็คกูสิให้ค่ารถว่าซั่นเราว่าสินะ
โอ้ ครับ
เขียนเช็คให้พี่น้อง เขียนเช็คให้ในเช็คน่ะเอานี่เด้อเช็คในเช็คเนี่ยมันเป็นเงิน752 บาทให้มึงไปเบิกเอาเด้อเราว่าสินะ บัดมาฮอดรถมาเปิดเบิ่งมันบ่แม่นเช็คเด้พี่น้องมันเป็นคือใบไม้นี่
โอ้
มันเป็นคือใบไม้แล้วเอาตายแล้วเฮาสิไปขึ้นเงินไสล่ะนี่ซั่นเนาะ
อันนี้ความฝันแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อื
เฮาสิไปขึ้นเงินไสล่ะ752
ม
บาทเป็นใบไม้นี่ซั่นเนาะ
ครับผม
752
แม่นครับมีตาปั๊มตาหยังคือแต่กี้นั่นแหม แต่ว่าปั๊มในใบไม้เด้
อื ม ครับ
โอ้เฮาสิไปขึ้นเงินไสกันเนาะซั่นเนาะ
อืม
752 บาท
752 บาท
แม่นครับ
ตัวแดงจึ้งครึ่ง
โจแดงจึงครึ่งแล้วมันเป็นเค้กสมัยตะกี้เนาะ
ครับ
มันเป็นเค้กสมัยตะกี้บ่ฮู้ว่า จักสมัยใดหรอกไป
ฝันประมาณจากมือมาแล้วอาจารย์
สองมือครับ
สองมือเลยครับเด้อ
ฝันสองมือฝันมือว่านมือขึ้นก่อนเนี่ย
ครับผม
ฝันมือขึ้นก่อนนี่ มันจะเป็น ใบไม้หรอกแต่ว่าเพิ่นตีเช็คให้เพิ่นว่าอันนี้ได้เช็คค่ารถมึงเมื่อจังซี่นะ752 บาทแต่ว่า
โตแดงจึ้งครึ่งติ
วันนี้สิพากันไปเบิกใส่ละเงินซั่นดอก
อ่า
ไปรถไปหาเบิกในเมืองพุ่นระวังจังซี่นะ เสด็จขึ้นบัดนี้
อืม
เสด็จย้อนเถียงกันเรื่องเงินเช็คเรื่องเงินใช้นี่ล่ะ
ครับผม
ก็ฝากต้อนพี่น้อง FC ครับ
เอาได้ยินข่าวว่าอาจารย์แหล่หยิบลอตเตอรี่มาหลายใบแล้วตัวนี้
แม่นแม่นครับผมหยิบมาหลายใบเลย ไปรูดเอาของเขาเจ้ามาบ้านเนี่ย
อ๋อ
ที่มาที่ไปของเลขเมื่อวานเห็นดึงหลายอยู่ค่ะ
เออ 52
แม่นครับมีแต่หา2เอได้อยู่นะ
มาหาสองบ่ค่ะงวด
บ่ได้มักเด้พี่น้องแต่ว่าหากไปพ้อเตะตาต่ำรถ
มา
แม่นครับ
เสื้อ
โชว์ขึ้นหน่อยครับโชว์ขึ้นหน่อยครับ
นี่
ก็ของฝันแล้วเลยไปหยิบเลยบ่ครับ
เอาของฟันแล้วไปหยิบเลย
ครับโอ
โอ้
ครับมาเบิ่งกัน้ครับนะครับครับเลยครับ
นี่พี่น้อง
เจ้า
ครับผมเดี๋ยวนะครับอาจารย์เด้อ
เออเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว
อันนี้นะครับเด้ออาจารย์เลียเพิ่นได้ฝันแล้วเพิ่นไปหยิบ
อ่ะ
ลอตเตอรี่ครับ
แม่นครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาล
52นะครับ FC
แม่นครับ
52นะครับเด้อเต็มมืออาญะเลยครับ เพราะว่าเพิ่นดึงเอาดึงเอาแล้วครับ
ครับ
52พี่น้อง
ตอนแรกว่าจะซุ่มเอาคนเดียวไม่ได้
ครับ
ตอนแรกว่า
ต้องให้ FC
สิบ่ออกช่องแล้วพี่น้อง
เออ
ครับผม
ถูกบังคับ
โอ
เอาเห็นถือดูเนาะไปน้ำกันถือเท่าละแสนเท่าละหาหกหมื่น
้ มันก็ต้องแบ่งปัน FC พร้อมเลยครับ
แมนใช่ครับใช่
ตอนแรก
แมนแมน
ตอนแรกบ่อยากออก
ได้ขอแนวทาง
เอาว่าง่ายๆว่า ผมเคยออกมาแล้ว200,000อ่ะ
อืม
แล้วบ่อยากออกนะพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าหมู่บ้านนี่ถือบังคับบ่ออกบ่ได้แล้วว่ะ
โอ้
ก็สิซุ่มกินนะพี่น้อง
เอาดิไม่ไกลด้วยจานให้จักบาทด้วยครับ
ก็เลย นี่ครับ 52
นี่นะครับตัวเลขอาจารย์แหล่เพิ่นมั่งเมื่อวานนี่ครับ ดึงเต็มมือเลยครับ
อ่า
ครับ ผู้ใดเป็น FC
เอาจับนิ่งๆเด้ออาจารย์
จัดเลยนะครับเด้อ
นิ่งๆอาจารย์นิ่ง
แหละ
ครับผม
เอาจ้ะ
ครับ
ๆโอเค
นี่นะครับพี่น้อง
แม่ถ่ายทุกกล้องนะ
นี่ครับพี่น้อง
อืม
52ครับ52
ครับ52ครับ
ฝากตอนพี่น้อง FC
โอเค
งวดประจำวันที่17กุมภาพันธ์เนาะ
ครับ
2565
ให้ถามย้อนหลังเลยค่ะงวดที่แล้วถือตัวใดได้จักบาทค่ะอาจารย์
งวดที่แล้วแม่บ้านถึง30ครับได้40,000
โอ้ 40,000
แม่นครับ
บ่ธรรมดา
งวดก่อนเนี่ยได้30,000
อืม
งวดก่อนไม่นานอีกได้120,000
โอ
งวดนี้สิเอาหลายปานใดอาจารย์แหล่
้
งวดนี้เอาเป็นล้าน
เอาเป็นล้านครับโอ
อย่าลืม้ทีมงานเด้อ
ย ครับผม
เขาบังคับออก
ว่าสิบ่ออกแล้วเด้อพี่น้อง
ครับผม
คือโอปอบังบีบบังคับ
ครับผม งวดนี้จะเอาเป็นล้านนะครับเด้ออาจารย์แลจะเอาเป็นล้านครับผม
เอา อาจารย์แหล่เอาเงินหลายก็ต้องแบ่ง FC นำแหล้วเนาะ
ครับ
แมน
อืม
ฝากตอนพี่น้อง FC ครับงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์
ครับผม
2565นะครับเนาะเป็นผมเป็น
ครับผม
ค่ะ
แนวทางเป็นสื่อกลางเป็นหยังไห้พี่น้องอย่าว่าถามว่าถืออย่าว่าแอดเด้อ
ครับผม
โทรหาอาจารย์เลย
ครับ
เอาอีกแล้ว
เออ
ถือกระโทรหาบ่ถือกระโทรหาโลดว่า
โทรหาเลยครับ
ถือกระท้อหาพี่น้อง
เบอร์ เอาบอกเบอร์นะอาจารย์
065
ค่ะ
685
ครับ
4365 ครับ
ครับผม
ค่ะ
065 685 4365
ครับผม
อยากหูความเคลื่อนไหวได้ไหนก็โทรถามมึงเด้อพี่น้องเด้อเบอร์นี่แหละ
ครับ เออครับผม
แต่อย่าโทรด่า
เข้ามาตลอด
แต่อย่าโทรด่าเด้อพี่น้อง
แม่นบ่
ครับผมเพราะว่าอาจารย์แหล่เพิ่นให้แนวทางนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางครับ
ครับผม ครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผม
เหตุผลที่บ่บอก FC นี่คือย่านถูกด่าเด้อค่ะ FC
แม่นแม่นพี่น้องแม่น
ครับผม
สุ่มเอามาโดนแล้วมื้อนี้แบ่ง FC นำเนาะค่ะเป็นแนวทางค่ะขอบคุณอาจารย์แหล่
ครับ ครับสวัสดี
คร
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
ครับขอบคุณ
บสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับฝากตอนพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับงวดประจำวันที่17 กุมภาพันธ์ 2565นะพี่น้องไปเสี่ยงดวงมึงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วขอขอบคุณขอบคุณ หลายๆครับที่เข้ามาชมอาจารย์แหล่มื้อนี้ครับสวัสดีครับกำลังด้วยๆโชคๆมันๆครับสวัสดีครับ